มางานนี้เหรอ งานอะไรอ่ะ
เหมือนปะ เหมือนปะ ฝาแฝดปะไม่เหมือนเหรอเนี่ย
เออมีแต่คนบอกว่าเหมือนเนี่ยเหมือนเนี่ย
ไม่เหมือนเลย
อันนี้เธอมาเองเหรอเธอมาเองเหรอ
อันนี้เขามาหาพี่
พี่อะไรพี่ชื่ออะไร
แฝดผู้พี่ เมาอะไร
เดี๋ยวเราจะกินร้านนี้นะ แต่นั่งไหน
นั่งเนี่ย
อันนี้เขานั่ง
เออเข้าไป
นี่ไงเธอมีพื้นที่ไง เธอมี L
เจ๊แอนทักทายหน่อย
I
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเจแอนเนี่ยไอเฉยไม่ได้นะ
เป็นแฟนคลับเซอุน
ใช่ค่ะ
เอาอะไรให้ยอกอ่ะ
ก็ด้วยไง
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ถ่าย นี่คือคลิปอะไรอ่ะ
วอล์กมันสบายสบายสไตล์คนฮาวาย
ใครจะมากินร้านนี้ก็ต้องรู้ไว้นะคะ ว่าอันนี้อ่ะแทนไปแทนไป
เห็นปะ
เขาให้นะคะกลับมาที่นี่อ่ะเขาให้กินตอนแรก ไม่ได้สั่งก็ให้ค่ะ
แต่เธอบอกว่าเธอจะบอกว่าไม่ได้สั่ง
อ๋อไม่ได้สั่งค่ะ เกือบเดือแล้วค่ะ
เชฟก้าแนะนำอาหารหน่อย
นี่เป็น
สั่งอะไร
ชื่อว่าอะไรนะ
smoke เอ้ย อะไรวะ อะไรวะ smoked แซลมอนอะ
อะไรสักอย่างหนึ่งบวก smoked แซลมอนอันนี้ก็สักอย่างบวกด้วย
ลงท้ายด้วย
smoked แซลมอนเหมือนกัน
พิซซ่าหน้า smoked แซลมอน
แล้วเนี่ยสปาเกตตี้วอดก้าวอดก้าคืออะไรอ่ะ
เหล้าไง
เหล้าวอดก้าอ๋อ
ไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคยไม่กินแอลกอฮอล์
เขาก็ไม่เคยจริงๆยังไม่ได้เปลี่ยนกลับ
อร่อยปะ อร่อยปะพูดดิ
อร่อย
อะ อืม
อ๋อ กินกิน นี่ไง
อร่อย
อร่อย very good ดิ งับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อันนี้อร่อยวะ
อร่อยเหรอวอดก้า very good
ไม่พูดเลยอร่อยจริงๆอันนี้อร่อยกินดิ นางบอกกล้อง iPhone สมัยนี้สามารถสแกนได้แล้ว
ใช
สแก่น QR code
สแกน QR code ได้แล้ว
ไหนดูดิดูดิ
ยังไงวะ
ไหน อะไรอ่ะไหน
เจ๊เคยทำได้ เจ๊เคยทำ
อดีตเหรอ อดีตที่แสนหวาน
เจ๊เคยทำได้ เดี๋ยวดิ
ดูดิดูดิ
มี QR code ไหม มันเจ๊งหรือเปล่า QR code อะ
มันอาจจะทำได้จริงๆแต่ว่าเราอาจจะทำผิดวิธีวะไหนไหน
พอกดถ่ายปุ๊บใช่ไหม
แล้วก็
มันก็จะขึ้นด้านบนตรงนี้ว่า open
อ๋อเจ๋งจังเลยเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่
ais.co.th หรือเปล่า แล้วก็กดไป
ครับ
อันนี้เราสั่งอันนี้ อันนี้ ฮอกไกโด milk dark chocolate แล้วก็อันเนี้ยโมจิโตะเลย
กินสามรสเลยเหรอ
นี่อันใหญ่3รส139 ว้าว ปวดด่าฉันว่าตักกะ
ปะกะ
พ่อเขากินได้ปะ
คำใหญ่ขนาดเนี้ยนะ
พ่อเขากินได้ปะ
กินได้อยู่แล้วล่ะ โอ้โห ระดับเธอละ
มันคือ dark chocolate อะ
มันคืออะไรนะ
dark chocolate
อ๋อ
แต่มันมีมะนาวด้วยอะมันเป็นแบบ dark chocolate ที่เหมือนเสีย นี่มาห้างแต่ว่าเหมือนไปแบบไปทะเลกันนะทั้งสองคนเลยอะ เนี่ยฮาวายเสื้อคู่ เจอใส่แบบเนี้ยเด๊ะๆ4 คน ตอนแรกพอจอดรถแล้วขึ้นมาอะไม่มีใครใส่ฮาวายเลยเว้ยแบบดอกไม้ก็ไม่มีแล้วแบบทางการเวอร์แต่พอขึ้นไปที่งานอะ เต็มสีเดียวกันอีกลายเดียวกันแบบ
อันนี้ไม่ใช่ฮาวายนะอันนี้สับปะรด
เออ มันก็แบบฮูลาฮูลาป่ะ
ฮุลาฮุลา
ลาลาลาไปทะเล เดี๋ยวจะไปส่งแจนไปหาผู้ชายแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำธุรกรรมต่างๆกันระหว่างรอนางไปหาผู้ชายเสร็จ นี่เดี๋ยวนางจะมาเล่าให้ฟัง ว่าฟินแค่ไหน
<laughs> น่าตื่นเต้น
หายแล้วหายไปแล้วไปหายแล้ว มางานนี้เหรอ งานอะไรอ่ะ
เหมือนปะ เหมือนปะ ฝาแฝดปะไม่เหมือนเหรอเนี่ย
เออมีแต่คนบอกว่าเหมือนน่ะเหมือนน่ะ
ไม่เหมือนเลย
อันนี้เธอมาเองเหรอเธอมาเองเหรอ
ตัวจริงไม่เหมือน นะ อันนี้เขามาหาพี่
พี่อะไรพี่ชื่ออะไร
แฝดผู้พี่
ชื่ออะไร
อะไรวะซีอุน
ส่งใช่ไหม
สรุปคือมาแค่นี้ใช่ปะ
เออมาดูแค่นี้นี่ระหว่างอันนี้สองคนนี้
มาให้เห็น
กับสองคนนี้
โคตรเหมือน
ใครเหมือนกัน
อันนี้โคตรเหมือนเลยอันนี้โคตรเหมือน
อะไร เจ้าเด็กน้อยดูอะไรใช้ขี้มูกอีกแล้ว เดี๋ยวตีเลยนี่อะไรก็ไม่รู้กันดั้มก็ได้อุ้ยตัวนี้ก็เท่อันนี้อะไร
เห็น HG ป่ะ
H G H G
HG คือ HG คือ High Grade High
High Grade นี่ก็ High
ใช่
นี่ก็ High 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 อ้าว R G Low เหรอ
เห็นอันนี้ ไหม RG
ไม่ใช่ Light
Real Grade
อ๋อเดียว
เกรดที่สูงขึ้นมาแบบเหมือนจริง Real Grade
เหมือนไหมเนี่ย ไม่รู้ตัวจริงเป็นยังไงไม่รู้
แล้วก็มันก็จะแพงแพงขึ้นไป
เฮ้ยตอนนี้สวยวะ ตัวนี้คือตัวฮิตปะ
ไม่อันนี้สวยกว่า
เออนี่แหละตัวฮิตจำได้
ใช่ป่ะใช่แล้วมันลดราคาพอดีเลยอ้วน
แล้วไงอะลดแล้วไงแล้วทำไง ต้องประหยัดอดออมเก็บเงินเนาะ โตแล้วเนาะ
ขอตัวหนึ่งไม่ได้เหรอ
พอเถอะไม่เป็นไรปลอบใจ
อะไรอ้วน
อยากได้มารุโกะมันจะมีไหมอยากเอามาห้อยอยากมาห้อยอย่างเงี้ย มารุโตะ มารุโตะเขาชอบมารุโตะเอ้ยนารูโตะหรือเปล่า
เออเออชอบชอบแต่ว่ามันดูดิมันนั่งอยู่บน
ใช่ไหมสวยปะ แกมันก็น่ารักนี่หรอแกมันต้องโฟกัส
แล้ว มันนั่งอยู่บนมันใหญ่อะเข้าใจว่ามันจะหนา
กด อ๋อมันไม่ใช่มันคือตัวเกาะตัวเกาะ
อ๋อเอาไว้เกาะกับ ถ้วยใช่ป่ะขอบ
นี่เอาไว้เกาะมันไม่ใช่เป็นพวงกุญแจอยากได้เป็นพวงกุญแจอะตัวนี้ได้ปะ
อ๋อ <laughs>
คืออะไรอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ถ้าได้ตัวนี้ขึ้นมาจะดีใจเปล่าน่ารักปะ
น่ารัก
ตัวนี้น่ารักมากเลยเนี่ย
แกเขาว่า
นี่แหละนี่
ไปดูอีกตู้ป่ะที่ล็อบอะมันตัวมันมากกว่าเนี้ย
เอาไป
ไปตรงนี้ก่อน ถึงแล้ววาร์ปมา
เหรอ
ใช่
เหนื่อยจังเลยวะ
อยากได้ไหนอยากได้ตัวไหน
มันไม่มีตัวมารุโกะอะไรอย่างเงี้ยเลยอะอยากได้มารุโกะ เฮ้ยแค่ตัวนี้น่ารักว่ะ แต่หน้ามันเหมือนกันหมดเลย มันคือตัวเดียวกันอะ
เฮ้ย
นี่เขาอยากได้ตัวนี้
เฮ้ยเจ๋งว่ะ ดูดิ
มันมีไอ้นี่ป่ะมันมีพวงกุญแจว่าอยากได้
ไม่มีอ่ะ
เอาอันนี้นะไม่เอานี้
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ตีลังกาเนี่ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยนี่ละท่าใหม่
นี่ขอนี้ขอทอนี้เก๋เวอร์
เรามีเรื่องจะบอกค่ะ ว่าจะไม่ใส่เสื้อตัวนี้อีกแล้วเพราะอะไรหรอ เพราะว่าวันนี้เห็นคนใส่แบบเดียวกันเลยนะสีเหลืองลายสับปะรดเดะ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 ทั้งหมด8 คนแกมันโหลอะ <laughs> มันเหมือนแบบมันใส่แล้วมันเป็นแฝดกันนะแก <laughs> คือจะแบบข้างๆกันตลอดเวลาแบบเฉียดเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็แบบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอ่ะเดี๋ยวเราไปทำธุรกรรมทางการเงินก่อนไป ก็บอกด้วยเขาจะได้เขมวพุงทัน
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
กำลังรอเปิดบัญชี
วัชชีทำไมหน้าอ้วนกับหัวล่ะ
ส่องกระจกไงขึ้นมา นี่เห็นวะเห็นวะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเราจะไปหาคนนี้ไปวันเนี้ย
ตรงนี้
คือนางอะนัดเราว่าวันเนี้ยจะมาแบบเสพสินด้วยกันแล้วนัดเพื่อนเยอะมากสรุปนางก็เทแต่เราก็ยังมาเพราะว่านางมา ร้องเพลง ดูล่าเริงเวอร์ล่าเริงเวอร์เดี๋ยวเราลงไปหานาง
เดี๋ยวเราลงไปดูกัน
เพื่อนที่ดีมาฟังเพื่อนร้องเพลง
แค่นี้ แค่นี้
นี่กี่โมงละ2 ทุ่มปะ
2 ทุ่มละ
น่าจะเสร็จแล้วมั้งมันเข้า6 โมงน่าจะออก2 ทุ่มก็น่าจะออกแล้ว
คงไม่ทำอะไรเยอะเนาะ
นางได้ตัดมือนะได้ทัช
ทัช ได้ทุกคนป่ะที่มางานเนี้ย
บัตร4,800ได้ทุกคน
โอ้โห
มันก็ไม่เยอะนะยังก็มีอะไรรองลงมาอันนี้ไม่รู้ไม่มีความรู้อะไรทั้งสิ้นช่วยนางจองแต่ไม่ได้บัตรนะ
เดี๋ยวเราจะมีงาน meeting นะฮะ
งาน meeting อะไรๆบ้า
โอ้ยดู
เป็นไง
มือเรา ไม่ได้จับ
รักเลยวะ
น้องเดินมาตรงทางเดินใช่ปะ
เราจะนั่งริมหมดเหรอ
เออดีแล้วก็แบบน้องอะ น่ารักอะ
ความฟินเข้าใจอะเข้าใจความรู้สึกอะไปไหนเนี่ย
มือนี้ไม่ล้างอีก7 วัน
ไม่ละ
สติลอยแล้วตอนนี้สติลอย
ปิด
ไปแล้วแค่เนี้ยแหละมันโอ้โคตรสั้นเลย
โอ้โห
สั้นเวอร์
อะไรวะ แค่นี้เลยนะ
เออสั้นนะสั้นเวอร์ก็ถือว่านะตามติดชีวิตติ่งสอง
นี่ก็แบบเบาๆไม่ได้ติ่งเออ
เบา ไม่ติ่งนางไม่ติ่ง
น้องจะร้องไห้ด้วยน้ำตาคลออ่ะ
อ๋อโอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย
แต่น้องแบบมืออุ่นมาก
เอ้ายังไม่หยุด บ๊ายบายบาย
น้องมืออุ่นมาก
พอ แล้วบ๊ายบาย